การจับงูแบบว่าพอเดี๋ยวถึงเวลาที่ฮุกกดเสร็จปั๊บจับเอามือขึ้นไปเพื่อที่จะเอาใส่กระสอบ ผมเห็นกู้ภัยหลายที่ผมไปแก้ให้หลายที่แล้ว ฮุก ไปอยู่ในกระฮุกอยู่ในกระสอบล็อกขึ้นมา ล็อกขึ้นมาเสร็จปั๊บ มือผมจับอยู่นะ นิ้วโป้งไปกดที่ขมับ นิ้วชี้ทำเหมือนหล่อ นะครับ อยู่ที่ปลายคางเนี่ย ปลายคางนี้ นี่ปลายคางเพื่อที่จะล็อกกรามมันไว้ นิ้วโป้งกดขมับนิ้วชี้เห็นไหม นิ้วชี้ไหม ปลายคาง นะครับพอล็อกไว้เสร็จปั๊บเราจับตรงนี้เพื่อกรามมันดิ้นอีกทีหนึงจบแล้ว ทำเอามือปิดที่รูตูดก่อนเดี๋ยวมันขี้ใส่
เอาไว้แต่นัดเรื่อง
มือปิดรูตูด
เอาจะได้เหลือตูด ไอ้จำหน้า
ทำให้เป็นตัวยู ทำให้เป็นตัวยูเพราะว่ามันจะลงง่ายไม่งั้นเรานั่งยืนปั้มกันอยู่อย่างนั้นอ่ะ ส่วนใหญ่เจออย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่
ทำเป็นตัวยู พอลงยูเสร็จปั๊บ เอาหางใส่เข้าไป
จะได้รอ
เอาจับกระสอบไว้จับกระสอบไว้ จับกระสอบข้างนึง จับทั้งสองข้างเลย
สองข้าง
ลงไปปั๊บ ปึ๊บ บีบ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  เห็นไหมครับ บนนี้